การที่เรามี Insight ที่ดี การที่เราเข้าใจลูกค้า เรียกว่าเป็นหัวใจของการทำแบรนด์เลยก็ได้ อย่างตอนที่เราไปเเจอ pain point เนี่ยก็คือเฮ้ยเขาอยากเลือกกลิ่น ซึ่งในตลาดก็ยังไม่มีแบบแบรนด์ที่เฮ้ยทำกลิ่นออกมาให้เลือกหลากหลายใช่ไหมครับหรือว่าแบบจะใช้งานเนี่ยจริงๆแล้ว user ที่ไม่ใช้ก็ถามเหมือนกัน ซึ่งเราก็เจอ insight เฮ้ยเขาไม่ใช้เพราะว่าบางทีเสียภาพลักษณ์เออบางทีมันไม่สะดวกเนาะต้องมาเปิดฝาปิดฝาอะไรใดๆทำไมมันไม่สามารถแบบใช้งานได้เลยทันทีโดยที่แบบแทบไม่ต้องมองด้วยซ้ำจริงๆ คนรุ่นใหม่ก็concern พวกเกี่ยวกับเรื่องของ eco friendly ทำไมเราต้องใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้ง ทำไมเราไม่มี awareness เกี่ยวกับการใช้มันไปเรื่อยๆ สามารถ refill ได้ แค่เราไม่ทำมันหายอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นการที่เราเข้าใจลูกค้าว่าเขามีปัญหาอะไรในการใช้งานเนี่ยก็สำคัญมากที่สุด ไม่ใช่แค่การสื่อสารนะแต่ตัว Product เองเนี่ยมันก็ต้องทำให้การสื่อสารเนี่ยมันสามารถหยิบจุดเด่นของ Product เนี่ยไปเล่าต่อได้ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เรา communicate สื่อสารกับลูกค้าต่อไปได้เอง เราก็รู้สึกว่าเออเราอยากทำสิ่งดีๆให้กับ Product ตัวนี้ให้มันดีมากยิ่งขึ้น ตอบโจทย์ผู้ใช้งานมากยิ่งขึ้น